รัฐชาติ ปะทะ รัฐจารีต มูลเหตุกบฏเงี้ยวเมืองแพร่ กบฏเงี้ยวเมืองแพร่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ โดยหลังจากสยามรับอิทธิพลและแนวคิดจากชาติตะวันตก จนนำมาสู่การปฏิรูปการปกครองทำให้เกิดสำนึกเรื่อง รัฐชาติ และเกิด โลกทัศน์ แบบใหม่ขึ้นแก่ชนชั้นปกครองสยาม
ก็หลองก็แหลงแต่
แนวคิดดังกล่าวนำมาสู่การทำแผนที่ การกำหนดเส้นเขตแดนและอื่นๆ รวมถึงแนวคิดเรื่องพลเมืองภายใต้เขตแดนที่เริ่มก่อตัวขึ้น ทว่าแนวคิดเหล่านี้นำมาสู่การกีดกัน เงี้ยว หรือชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ออกไปในขณะที่แนวคิด รัฐชาติ หรือ รัฐสมัยใหม่ ยังไม่ไปถึงการรับรู้ของคนพื้นเมือง ที่ยังคงแนวคิดแบบ รัฐจารีต ไว้อยู่ค่อนข้างมาก แนวคิดในเรื่องเขตแดนของ รัฐชาติ เป็นการมองเขตแดนที่ตายตัวมีขอบเขตชัดเจนนำมาสู่การให้ความหมายกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในอาณาบริเวณนั้นเช่นคนหรือประชากรที่อยู่ในเขตแดนว่าอยู่ในบังคับสยามอยู่ในบังคับอังกฤษหรือฝรั่งเศสนี่จึงส่งผลต่อการกำหนดสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองในระดับหนึ่ง
หน่อยเนี่ยท้าบันทึกเหรอ
ก่อนเหตุการณ์กบฏเงี้ยวเมืองแพร่เมื่อปี 2445 คนพื้นเมืองไม่เคยรับรู้มีสำนึกหรือมีโลกทัศน์เรื่อง รัฐชาติ หรือ รัฐสมัยใหม่ ที่มีเส้นเขตแดนแน่นอนมาก่อนแม้ว่าจะมีการพูดถึงเส้นเขตแดนมาก่อนในกรณีเมืองเงี้ยวห้าหัวเมืองแต่เส้นเขตแดนของกรณีดังกล่าวก็ไม่ใช่แนวคิดของ รัฐชาติ
เส้นปลอมเอา
กรณีเมืองเงี้ยวห้าหัวเมืองนั้นเมืองเชียงใหม่ได้ทำข้อตกลงตามจารีตประเพณีกับเจ้าเมืองยางแดงเมื่อปี 2352 มีการฆ่าควายตัวหนึ่งแล้วผ่าหัวออกเป็นสองส่วนแบ่งเขากันคนละซีกเพื่อเป็นการทำสัญญาแบ่งดินแดน โดยใช้แม่น้ำสาละวินเป็นพรมแดน แม้ในเวลาต่อมาได้เกิดข้อพิพาทเรื่องเขตแดนระหว่างสยามกับอังกฤษกรณีเงี้ยวห้าหัวเมืองเมืองเชียงใหม่ได้ยกเอาข้อตกลงกับเมืองยางแดงมาอ้าง พร้อมหลักฐานยืนยันคือเขาควายหนึ่งซีกแต่การยืนยันเช่นนี้ใช้ไม่ได้กับอังกฤษที่มีโลกทัศน์เกี่ยวกับรัฐอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นเมืองเงี้ยว13หัวเมืองจึงตกเป็นของอังกฤษไป
1,100ก็สิไปอยู่
อย่างไรก็ตามการทำสัญญาครั้งนี้สะท้อนสำนึกและโลกทัศน์ในเรื่องเขตอิทธิพลแบบ รัฐจารีต หรือรัฐราชาธิราชที่เจ้าอธิราชต่างแผ่อิทธิพลเหนือดินแดนชายขอบ ซึ่งอาจทับซ้อนกันได้หรือที่นิยมเรียกว่าดินแดนสองฝ่ายฟ้าสามฝ่ายฟ้าโดยรัฐที่อ่อนแอสามารถส่งส่วยให้เจ้าอธิราชหลายองค์ได้ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่อง ธรรมดา ของ รัฐจารีต เช่นในบางยุคเมืองเชียงตุงส่งส่วยให้พม่า จีนและสยาม ในบางยุคเขมรส่งส่วยให้สยามและญวน แนวคิดเรื่องเส้นเขตแดนของ รัฐจารีต จึงแตกต่างจากเส้นเขตแดนแบบใหม่ของ รัฐชาติ ที่เป็นเขตแดนของรัฐสองรัฐมาบรรจบกัน มีพื้นที่แน่นอนไม่มีพื้นที่คลุมเครือแม้พื้นที่นั้นจะเป็นป่าเขาก็ตาม แนวคิดเรื่องเส้นเขตแดนของ รัฐชาติ ไม่อยู่ในการรับรู้ของคนพื้นเมือง ทั้งเงี้ยวคนเมืองและเจ้านายเมืองแพร่เพราะปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสามกลุ่มกับชาวตะวันตกยังมีไม่มากนัก จะมีก็เป็นเพียงเรื่องการค้าเป็นส่วนใหญ่ ทำให้โลกทัศน์ของคนพื้นเมืองยังเป็นโลกทัศน์ตามแบบ รัฐจารีต ซึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเส้นเขตแดน นอกจากนี้วิถีชีวิตแบบ รัฐจารีต ที่ผู้คนสามารถเคลื่อนย้ายไปมาหาสู่กันโดยไม่ต้องสนใจเรื่องเขตแดน เช่นพ่อค้าเงี้ยวจากเมืองเชียงตุงสามารถบรรทุกสินค้าด้วยวัวต่างม้าต่าง เดินทางเข้ามาค้าขายในเมืองเชียงใหม่ได้อย่างสะดวก ซึ่งทำกันมานานหลายร้อยปีแต่เมื่อมีการตีแบ่งเส้นเขตแดน เรื่องของพลเมืองหรือคนในบังคับของรัฐจึงเพิ่มความสำคัญขึ้นทันทีเงี้ยวซึ่งยังคงวิถีชีวิตแบบ รัฐจารีต แต่ส่วนใหญ่เป็นคนในบังคับอังกฤษ ถูกทำให้เป็นพลเมืองตามแนวคิดของ รัฐชาติ จึงได้รับผลกระทบทำให้เงี้ยวกลายเป็น คนอื่น ในสายตาของสยาม ดังนั้นการที่ไม่มีเส้นเขตแดนที่แน่นอนนำไปสู่การให้ความหมายต่อสิ่งที่อยู่ในเส้นเขตแดนที่ไม่แน่นอน ซึ่งแตกต่างจากโลกทัศน์เรื่อง รัฐชาติ ของชนชั้นนำสยามดังความคิดของหม่องจินนะที่ว่า ที่อยู่บังคับไปค้าขายเกนอไปขอหนังสือเดินทางต้องให้คนลาวเมืองแพร่ไปรับประกัน เมื่อครั้นไปหาคนลาดคนลาวมารับประกันตัว ลาวกลับว่าสู้เป็นคนในบังคับไลยอไม่ได้ ครั้นมาคนในบังคับเหมือนอันรับตัวพวกข้าหลวงที่ออกหนังสือเดินทางนั้น กลับว่าคนบังคับเหมือนกันรับตัวออกหนังสือยังไม่ได้
เป็นสิบตรีหมด
โลกทัศน์แบบใหม่นี้มองเงี้ยวว่าเป็นคนอื่น ส่งผลต่อสิทธิในฐานะพลเมืองเช่นห้ามสร้างบ้านซื้อจำนองบ้านเรือนบุกเบิกที่ดินเพื่อทำไร่ทำนารวมถึงตัดไม้มาสร้างวัดก็ไม่สามารถทำได้ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้แก่เงี้ยวเป็นอย่างมาก ดังที่เงี้ยวมีข้อเรียกร้องว่า 1. คนบังคับอังกฤษทั้งหลายอยู่ในเมืองแพร่มีความเดือดร้อนเป็นอันมาก 2. ตั้งแต่คนไทยมาเป็นข้าหลวงจัดการในเมืองแพร่ ต้องห้ามไม่ให้คนในบังคับปลูกเรือนอยู่ ห้ามไม่ให้ซื้อขายจำนำที่เรือนคนในบังคับอยู่
เดชเจริญ
3. ห้ามไม่ให้คนในบังคับเบิกนาทำไร่ ทำสวนห้ามไม่ให้ซื้อขายจำนำคนในบังคับ ห้ามไม่ให้ซื้อขายจำนำจ่ายที่ไร่ที่นาที่สวนเป็นอันขาด ถ้าคนบังคับไปขอไม้ขอนสักมาสร้างวัดฮิโต เงี้ยวพม่าต้องสู้ข้าหลวงว่าไม่ให้ท่าสูสร้างวัดฮิโตไทยฮิโตลาวอยู่จะฮิ ชัยพงษ์สำเนียงอธิบายว่าในโลกของ รัฐจารีต ข้อเรียกร้องของเงี้ยวอาจสามารถปฏิบัติได้ เพราะโลกทัศน์แบบจารีตที่ไม่มีเส้นเขตแดนแน่นอน ล้านนารัฐฉาน 12 พันนาที่เคยเป็นบ้านพี่เมืองน้อง มีการข้ามไปมาของรัฐทั้งสามอย่างอิสระ การเปลี่ยนเข้าสู่ รัฐชาติ หรือ รัฐสมัยใหม่ ที่มีเขตแดนอำนาจอธิปไตยตายตัวทำให้เงี้ยวในฐานะ คนใน ของ รัฐจารีต มีสถานะเป็น คนนอก ของ รัฐสมัยใหม่ ดังนั้นการปฏิบัติต่อเงี้ยวในฐานะคนในบังคับอังกฤษ จึงแตกต่างจาก คนใน ที่อยู่ในบังคับสยามและการมีสำนึกหรือมีโลกทัศน์เรื่อง รัฐชาติ หรือ รัฐสมัยใหม่ คนละแบบจึงนำมาสู่ความขัดแย้งระหว่างสยามกับเงี้ยวคนเมืองและเจ้านายเมืองแพร่ในที่สุดก่อให้เกิดการลุกขึ้นต่อต้านอำนาจรัฐ ต่อต้านสยามนั่นคือกบฏเงี้ยว